ขวาง ความรู้ในการปฏิบัติบริหารงานตามภาระหน้าที่ และความรู้คิดวินิจฉัยที่ถูกต้องด้วยเหตุผล หลักวิชา และหลักธรรม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สุทธิวรรณ พัชรปัญจศรีบรรณาธิการข่าว รัชดาตรงดี และสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมอ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ ซี เค สี่ ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ของรถกระบะและ เอส ยู วี ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail กระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย เตรียมกลับมาพบกับสองคนข่าวที่คนไทยคุ้นเคย ต้นแบบการเล่าข่าวที่ย่อยได้ง่าย ได้อรรถรสครบประเด็นที่คนไทยต้องรู้ กนกรัฐวงศ์สกุล และธีระธัญไพบูลย์ในรายการเช้าข่าวเข้ม เข้มกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เริ่ม หนึ่งกุมภาพันธ์นี้
โรงงานเภสัชกรรมทหาร วิจัย ค้นคว้า ผลิตยาแผนปัจจุบัน ยาเวชกรรมป้องกัน ยาต้านพิษเคมีชีวะ และผลิตภัณฑ์สมุนไพร สนับสนุนกองทัพและประชาชน บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล และความคุ้มค่าในเชิงภารกิจภาครัฐ Call Center หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ สามสามสาม เว็บไซต์ ดี พี เอฟ ไทยแลนด์ ดอท คอม
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Insider Talk ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ดำเนินรายการโดยผมทนงขันทองและทีมงาน ขณะนี้มีความขัดแย้งกันอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ระหว่าง Big Tech โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Facebook และ Google กับรัฐบาลออสเตรเลียนะครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลออสเตรเลียเอาจริงเอาจังนะครับ ไม่ต้องการให้บริษัท Big Tech เหล่านี้นะครับ ไปมีรายได้ ใน ออสเตรเลีย โดยใช้นะครับ คอนเทนต์ หรือว่าข้อมูลนะครับที่ผลิตโดยบริษัทของออสเตรเลียโดยที่ตัวเองไม่ต้องจ่ายเงินแต่ประการใดนะครับทำให้ทางทั้ง Google Facebook ไม่พอใจ รัฐบาลออสเตรเลียเป็นอย่างมากที่ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับที่จะผ่านกฎหมาย เรียกว่า News Media Bargaining Code กฎหมายนี้ทางรัฐสภาของออสเตรเลียพยายามที่จะผ่าน ให้ทันก่อนสิ้นเดือนนี้ก่อนที่สภาจะปิดนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ก็ยังดูอยู่นะครับว่าจะ ผ่านกฎหมายนี้ทันหรือไม่แต่ดูเหมือนว่าทางออสเตรเลียเอาจริงเอาจังนะครับทำให้ ทาง Facebook ตอบโต้เลยทีเดียวโดย ในวันพฤหัสบดีหรือว่าเมื่อวานนี้นะครับคนออสเตรเลียตื่นขึ้นมาไม่สามารถนะครับที่จะติดตามข่าวสาร ของสื่อของออสเตรเลียผ่านแพลตฟอร์มของ Facebook ได้อีกต่อไปเพราะว่า Facebook เล่น Unfriend นะครับเล่นถอดข่าวสารต่างๆทั้งหลายนะครับที่ผลิตโดยบริษัทสื่อของทางด้านออสเตรเลียออกไปหมดเลยทีเดียวทำให้ ชาวออสเตรเลียไม่มีความสะดวกเหมือนอย่างที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ Facebook กลายเป็นแพลตฟอร์มที่คนส่วนมากคุ้นเคยนะครับในการติดตามข่าวสารเนื่องจากว่า Facebook ยกมาทั้งดุ้นเลยทีเดียวเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่ต้องการที่จะอ่านข่าว จากสื่อต่างๆทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะยิ่งในออสเตรเลียโดยที่ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปสื่อนั้นโดยเฉพาะก็ทำตามผ่านของทางด้าน Facebook แต่ว่าตอนนี้ถูก black out ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ทางรัฐบาลของออสเตรเลียค่อนข้างที่จะมีอารมณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายสกอตต์มอริสันซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของ ออสเตรเลียตอนนี้นะครับออกมาแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งกับท่าทีของ Facebook ที่เอาจริงเอาที่ขึงขังนะครับกล้านะครับที่จะ black out ทางด้านออสเตรเลียโดยนายสกอตต์มอริสันบอกว่า รัฐบาลของเขานะครับจะไม่ยอมให้ Facebook มาขู่คุกคามในการบล็อก News Feeds นะครับหรือว่าการฟีดข่าวนะครับผ่านแพลตฟอร์มของ Facebook ให้กับผู้ดูชาวออสเตรเลียนะครับเขาบอกว่าการกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นการ unfriend ออสเตรเลียนะครับถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างที่จะ ก้าวร้าวนะครับและเป็นที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ทาง Facebook บอกว่าไม่มีทางเลือกนะครับเนื่องจากว่าทางรัฐสภาของออสเตรเลียกำลังจะผ่านกฎหมาย ที่จะทำให้ ทางบริษัทเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Facebook Google นะครับรวมทั้งบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆจำเป็นที่จะต้องจ่าย นะครับ News Content นะครับจ่ายค่าที่เอา เนื้อหาข่าวต่างๆทั้งหลายไปใส่อยู่บนแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับนี่คือสิ่งที่ทาง Facebook ไม่เห็นด้วยนะครับโดยที่ต้องการให้รูปแบบนะครับของการเจรจาออกมาใน รูปแบบที่พูดคุยกันนะครับแทนที่จะผ่านเป็นในลักษณะกฎหมายเป็นอย่างนั้นนะครับ ทาง Google และ Facebook จริงๆแล้วมีเรื่องราวกับรัฐบาลออสเตรเลียมาพักใหญ่แล้วนะครับโดยทั้งคู่นะครับออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการผ่านกฎหมายลักษณะนี้แต่ว่าก็จะไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของ อินเทอร์เน็ตนะครับรวมทั้งถือครั้งนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นการลงโทษนะครับที่ไม่แฟร์นะครับกับแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทาง Google เอง เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับยอมเซ็นเพื่อที่จะจ่ายเงินให้กับสื่อของออสเตรเลียสามแห่ง ด้วยกันนะครับ โดยที่ทาง Google จ่ายให้ News Corp นะครับ News Corp ก็คือสื่อที่อยู่ภายใต้ ร่มเงาหรือว่าความเป็นเจ้าของของนายรูเบิร์ตเมอร์ด็อกนายรูเบิร์ตเมอร์ด็อกเป็นเจ้าพ่อสื่อชาวออสเตรเลียนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนอเมริกันเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าทางกฎหมายของสหรัฐอเมริกาบอกว่าใครเป็นเจ้าของสื่อ ทีวีนะครับ network ทีวีในอเมริกาต้องมีสัญชาติคนอเมริกันนะครับด้วยเหตุนี้เองนายรูเบิร์ตเมอร์ด็อก จำเป็นนะครับที่จะต้องเปลี่ยนสัญชาติเนื่องจากว่าเขาเป็นเจ้าของสื่อ ค่าย Fox News นะครับซึ่งเรารู้จักกันดี Fox News ที่ผ่านมาก็มีสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดี กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับนอกจากนี้เอง News Corp News Corp นะครับก็เป็นสื่อยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่เป็นเจ้าของสื่ออย่าง Dow Jones นะครับ The Wall Street Journal นะครับ The Times of London นะครับนี่ก็อยู่ในเครือข่ายของนายรูเบิร์ตเมอร์ด็อกทั้งนั้นเป็นเจ้าพ่อที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ Google ยอมจ่ายให้นะครับ ความจริงแล้วการบริโภคสื่อดิจิทัลผ่านโซเชียลมีเดีย รวมทั้งผ่าน Search Engine นะครับของ Google มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวในตลาดออสเตรเลียไม่เพียงในออสเตรเลียแต่ว่าทั่วโลกนะครับ ทั้งนี้เป็นรายงานของทางด้าน Reuters Digital News Report สำหรับปี สองพันยี่สิบ นะครับโดยพบว่านะครับผู้บริโภคประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบริโภคข่าวผ่านแพลตฟอร์มของสื่อโซเชียลมีเดียนะครับไม่ได้เข้าไปบริโภคข่าวโดยตรงนะครับในสื่อนั้นนะครับแต่ว่าผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งก็ ตรงกันข้ามกับตัวเลข สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยบอกว่า สำหรับผู้ที่เข้าไป อ่านข่าวสารในเว็บไซต์นั้นโดยตรงหรือว่าแอปพลิเคชันโดยตรงของเจ้าของสื่อนะครับก็แสดงว่าบทบาทของสื่อโซเชียลมีเดียเริ่มที่จะมีความสำคัญ มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชนนะครับ นายสกอตต์ มอริสันนะครับออกมาบอกว่าบริษัท Big Tech นะครับ อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้แต่ว่า ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาบริหารโลกใบนี้นะครับนี่คือคำพูดที่ตอบโต้กับทางด้าน Facebook นะครับโดยนายสกอตต์ มอริสันบอกว่าการกระทำของ Facebook นะครับที่ Blackout นะครับก็คือถอดคอนเทนต์ ของสื่อของทางออสเตรเลียออกจากแพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยครับเท่ากับเป็นการ unfriend นะครับก็คือการเลิก คบหาสมาคมเป็นมิตรกับออสเตรเลียในวันนี้นะครับโดยการ ตัด การให้บริการทางด้านข้อมูลข่าวสารที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของทางด้าน healthcare นะครับในเรื่องของสาธารณสุขรวมทั้งการบริการฉุกเฉินอื่นๆนะครับไม่เพียงแต่ เล่นงานหมายถึงว่า Facebook นะครับ แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มของ Facebook ไม่เพียงแต่เล่นงานเรื่องของข้อมูลข่าวสารแต่ว่า แพลตฟอร์มอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน Health นะครับก็ถูกตัดลงไปด้วยนี่คือสิ่งที่นายสกอตต์ มอริสันบอกว่าเป็นที่น่าเสียใจเป็น อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเขากล่าวเพิ่มเติมว่าเขาได้มีการ contact นะครับหรือว่าติดต่อกับผู้นำโลกอื่นๆในประเทศอื่นๆนะครับเกี่ยวกับประเด็นปัญหาเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องที่บริษัท Big Tech เข้าไปทำธุรกิจได้ประโยชน์จากประเทศนั้นแต่ว่าไม่ได้จ่ายเงินตามสมควร นะครับ นายมอริสันนะครับเรียกร้องให้ Facebook นะครับหันมาพูดคุยหรือว่าร่วมปรึกษาหารือในรูปแบบในเชิงสร้างสรรค์นะครับกับรัฐบาลออสเตรเลียนะครับเหมือนอย่างที่ Google นะครับได้ยอมก่อนหน้านี้แล้วนะครับทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของออสเตรเลียนะครับจอช ฟรายเดนเบิร์กนะครับออกมาบอกว่าการที่ Google แบนนะครับข่าวอยู่บนแพลตฟอร์มของตัวเองก็มีผลกระทบค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวออสเตรเลียนะครับเนื่องจากว่าชาวออสเตรเลีย ประมาณสิบเจ็ดล้านคน เข้าไป หรือว่าเปิดดู Facebook ทุกๆเดือนนะครับนี่คือปริมาณค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวสำหรับสัดส่วนของประชากรชาวออสเตรเลีย สัดส่วนมีอยู่ประชากรของออสเตรเลียมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับแต่ว่ามีจำนวนครั้งนะครับที่เข้าไปประมาณ สิบเจ็ด ล้านครั้งนะครับต่อเดือนสำหรับตลาดออสเตรเลียก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียว ทาง นายกรัฐมนตรีของ รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียนายมาร์คแมคโกเวน ออกมาพูดในลักษณะที่รุนแรงกว่านายสกอตต์มอริสันนะครับในเชิงที่โจมตี Facebook นะครับโดยบอกว่าการกระทำของ Facebook นี้ดูแล้วมีพฤติกรรมคล้ายๆกันกับเผด็จการ เกาหลีเหนือนะครับนี่คือสิ่งที่ทางออสเตรเลียออกมาบอกนะครับ ทาง Human Rights Watch นะครับ ออกมาสนับสนุนนะครับรัฐบาลของทางด้านออสเตรเลียนะครับโดยบอกว่าการกระทำของ Facebook ถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายนะครับเนื่องจากว่าเป็นการเซ็นเซอร์การไหลเวียนของข้อมูลข่าวสารนะครับเป็นการกระทำที่ถือว่าตัดขาดนะครับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับทางเจ้าหน้าที่ของออสเตรเลียได้มีการร่างกฎหมาย เพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้มันแฟร์นะครับ ระหว่างบริษัทเทคโนโลยีกับบริษัทผู้ผลิตคอนเทนต์ซึ่งเราทราบกันดีนะครับบริษัทผู้ผลิตคอนเทนต์ ดังเห็นได้จากผู้ผลิตคอนเทนต์ในประเทศไทยนะครับต่างก็มีปัญหาทางด้านการเงินกันทั้งนั้นเลยทีเดียวเนื่องจากว่า cost ในการผลิตค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ถูกโซเชียลมีเดีย ถูกอินเทอร์เน็ตแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดไปมากเลยทีเดียวทำให้ไม่มีกำไรเพียงพอนะครับ มีการศึกษาข้อมูลแล้วก็พบว่านะครับทุกๆหนึ่งร้อยเหรียญออสเตรเลียที่ใช้จ่ายในการโฆษณาดิจิทัลนะครับผ่านสื่อดิจิทัลในออสเตรเลียทุกวันนี้นะครับแปดสิบเอ็ด เหรียญหรือว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าไปในกระเป๋าของ Google และ Facebook นะครับ นี่คือตัวเลขทำให้เห็นได้ชัดว่า Google และ Facebook ซึ่งเป็นบริษัทอเมริกัน บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับแต่ว่าเข้าไป กินส่วนแบ่งการตลาดของการใช้จ่าย งบโฆษณาทางด้านดิจิทัลของออสเตรเลียไปถึง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวแค่สองบริษัทนะครับทำให้บริษัทท้องถิ่นไม่มีรายได้ด้วยเหตุนี้เองทางรัฐบาลออสเตรเลีย เราก็สามารถมองได้ว่า มีการกระทำที่ถูกต้องแล้วนะครับที่ออกกฎหมายออกมาให้มันแฟร์กันนะครับว่าบังคับให้บริษัทมีเดีย ให้บริษัทโซเชียลมีเดียเหล่านี้ต้องมาแชร์นะครับรายได้หรือว่าผลกำไรให้กับบริษัทผู้ผลิตคอนเทนต์ของทางด้าน ออสเตรเลีย ทาง Facebook พยายามบอกว่านะครับที่ผ่านมาทาง Facebook เองจากการที่เอาคอนเทนต์นะครับของสื่อออสเตรเลียมาวางบนแพลตฟอร์มของตัวเองก็เป็นการช่วยเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็ทำให้ สื่อของออสเตรเลียเนี่ยมีรายได้เพิ่ม มากยิ่งขึ้นนะครับโดย มีรายได้ประมาณสี่ร้อยเจ็ดล้านเหรียญอันนี้จริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็เป็นข้ออ้างของ Facebook ที่พยายามที่จะแก้ตัวนะครับ ทาง ออสเตรเลียเองนะครับมีคนใช้แพลตฟอร์มของ Facebook สำหรับข่าวสารอ่านติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดตามข่าวสารทั้งหมดเลยทีเดียวในขณะที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของชาวออสเตรเลียใช้จ่ายนะครับในเรื่องของทางด้านออนไลน์ ความจริงแล้วออสเตรเลียไม่ได้เป็นตลาดใหญ่สำหรับ Facebook หรือว่า Google นะครับแต่ว่าออสเตรเลียนี้ถือว่าเป็น สนามรบ ที่เป็นการทดสอบนะครับเพราะว่าทาง Facebook เอง Google เองหรือว่า Big Tech อื่นๆเนี่ยตระหนักดีนะครับว่าถ้าหากว่าพ่ายแพ้ในสนามรบของออสเตรเลียแล้วแล้วจะเป็นอาจจะเป็น ตัวอย่างนะครับหรือว่าจะเป็นเยี่ยงอย่างให้ประเทศอื่นๆนะครับตามมาล่านะครับบริษัท Big Tech เพื่อที่จะเอาเงินเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่นี้ทุกๆประเทศนะครับกำลังจ้องมองดูอยู่นะครับว่าออสเตรเลียจะจัดการกับบริษัท Big Tech อย่างไร เพื่อที่จะให้มีรายได้นะครับที่ถือว่าแฟร์กันสำหรับทุกๆฝ่ายนะครับเพราะว่ากฎหมายของออสเตรเลียที่จะออกมานี้นะครับจะเรียกร้องให้บริษัท Big Tech จ่ายเงินสำหรับคอนเทนต์ถึงถึงแม้ว่านะครับไม่ได้ระบุตัวเลขว่าจะจ่ายยังไงนะครับนี่คือ ประเด็นปัญหานะครับ แต่ว่ากฎหมายนี้จะเปิดทางให้ บริษัทสื่อหรือว่าบริษัทผู้ผลิตคอนเทนต์ออสเตรเลียสามารถที่จะเจรจา รวมตัวกันเป็นกลุ่มก็ได้เป็นบล็อก เจรจากับ Facebook หรือว่ากับ Google นะครับที่เอาคอนเทนต์นี้ไปใช้นะครับถ้าหากว่าในการเจรจานั้นแน่นอนเลยทีเดียวบริษัท Big Tech ก็ต้องการจ่ายตัวเลขต่ำๆแต่ว่าทางบริษัทสื่อของออสเตรเลีย ที่คอนเทนต์ของตัวเองถูกเอาไปใช้ก็อยากจะได้รายได้สูงๆถ้าหากว่าตกลงกันไม่ได้เรื่องนี้ก็ต้อง ถูกยกไป สู่การตัดสินนะครับคล้ายๆกันกับคณะอนุญาโตตุลาการบ้านเรานะครับแต่ว่าที่ออสเตรเลียก็จะใช้ Australian Communications and Media Authority ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับทางด้านการสื่อสารภายในประเทศออสเตรเลียก็จะเป็นผู้ที่ตัดสินนะครับว่าตัวเลขที่แท้จริงที่ถือว่าแฟร์สำหรับสองฝ่ายเป็นอย่างไรหลังจากตัดสินไปแล้วก็ต้องยอมกันนะครับถ้าหากว่าในช่วงที่มีการตกลงกันปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งเบี้ยว ก็จะทำให้มีการสามารถปรับได้สำหรับการ ทำผิดข้อบังคับประมาณสิบล้านเหรียญออสเตรเลียนะครับหรือว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ turnover นะครับของรายได้รวมของบริษัทก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ทางรัฐบาลออสเตรเลียกำลังพยายามที่จะทำในการผ่านกฎหมายนะครับซึ่งทำให้ทาง Facebook รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะเกรงกลัวว่าประเทศอื่นๆนะครับจะออกกฎหมายในลักษณะแบบนี้แล้วก็จะทำให้ ตัวเอง จำเป็นที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ มาดู แถลงการของ Facebook อย่างเป็นทางการนะครับโดย Facebook ออกแถลงการในช่วงบ่าย วันพุธที่ผ่านมานะครับก่อนที่ จะมีการ ชัตดาวน์หรือว่า black out นะครับไม่ ให้คอนเทนต์ของสื่อออสเตรเลียลงแพลตฟอร์มของ Facebook ในวันพฤหัสบดีนะครับออกแถลงการวันต่อมาก็ black out ไปเลยนะครับ โดยแถลงการของ Facebook บอกว่าเพื่อเป็นการตอบโต้ กฎหมาย Media Bargaining Law นะครับของทางด้านออสเตรเลีย หรือว่ากฎหมายที่ให้อำนาจในการเจรจาต่อรองของมีเดียนะครับทาง Facebook จะมีการจำกัดผู้ผลิตผู้พิมพ์ผู้โฆษณานะครับ และรวมทั้งประชาชนชาวออสเตรเลียในการแชร์หรือว่าในการเห็น ข่าวสาร ในออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเอง <coughs> News Content ไม่เพียงแต่ของออสเตรเลียเท่านั้นเองนะครับเข้าใจว่าจะเป็น สื่ออื่นๆอีกด้วยนะครับ ที่เป็นข่าวข่าวเกี่ยวกับทางด้านการต่างประเทศ โดยทาง Facebook บอกว่ากฎหมายที่กำลังร่างนี้นะครับ ไม่ได้รับการมีความหรือว่าไม่ได้มีการเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์กันระหว่างแพลตฟอร์มของ Facebook และผู้พิมพ์คอนเทนต์อันนั้นนะครับซึ่ง สามารถที่จะแชร์คอนเทนต์อันนั้นได้นะครับก็เลยทำให้ Facebook เนี่ยไม่ได้มีทางเลือกมากนะครับอันแรกก็คือ ต้องทำตามกฎหมายนะครับซึ่งไม่ได้ นำเอาความเป็นจริงของความสัมพันธ์ระหว่างแพลตฟอร์มของทางด้าน Facebook กับคอนเทนต์ของผู้ผลิตเนี่ยเข้ามาพิจารณา อีกทางเลือกหนึ่งก็คือก็ให้หยุดนะครับ Facebook จำเป็นนะครับที่ต้องหยุดในการแชร์คอนเทนต์หรือว่าการให้บริการในตลาดออสเตรเลีย ด้วย เหตุนี้เองนะครับด้วยหัวใจที่หนักอึ้งนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเลือกทางที่สองก็คือเลือกทางที่จะยุตินะครับการให้บริการคอนเทนต์นะครับ เท่ากับว่า ชาวออสเตรเลียนนะครับต่อไปก็จะถูกห้ามไม่สามารถที่จะโพสต์ไม่สามารถที่จะแชร์นะครับหรือว่าจะเห็นข้อมูลนะครับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับข่าวสารอยู่บนแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับซึ่งก็ต้องดูว่าทาง Google นะครับแม้ว่าจะยอมจ่ายไปบ้างแล้วแต่ว่าถ้าหากว่าจะต้องมีการเรียกเก็บเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจะมีการตอบโต้ใน เรื่องนี้อย่างไรต่อไป ไม่เพียงแต่ Facebook Google นะครับรวมทั้ง Apple ด้วยนะครับต่อไปก็จะมีหน้าที่จะมีปัญหาต่อไปนะครับ ทางฝรั่งเศสก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังนะครับกับทางด้านบริษัท Big Tech นะครับโดยฝรั่งเศสเองต้องการที่จะเก็บภาษีกับบริษัท Big Tech นะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดเนื่องจากว่ามองว่าพวก Big Tech นี้เข้ามาทำ ธุรกิจอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับเอาคอนเทนต์ไปชงไปแชร์แล้วก็มีรายได้แต่ว่าไม่ยอมจ่ายภาษีนะครับทำให้ทางฝรั่งเศสเนี่ยสูญเสียรายได้จึงเรียกเก็บนะครับความพยายามของฝรั่งเศสในการที่จะเก็บภาษีบริษัท Big Tech นี้มีมาร่วมร่วมปีกว่าๆแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งในปีที่แล้วค่อนข้างที่จะเข้มข้นสมัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาขู่นะครับว่าถ้าหากว่าฝรั่งเศสเก็บภาษี บริษัท Big Tech นี้ทางรัฐบาลสหรัฐจะตอบโต้ ฝรั่งเศสด้วยการเพิ่มภาษีหรือว่าตั้งกำแพงภาษีสำหรับสินค้านำเข้าของฝรั่งเศสนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกไวน์พวกแชมเปญนะครับหรือว่าสินค้าอื่นๆอีกด้วยเพื่อเป็นการตอบโต้ น่าสนใจนะครับว่ารัฐบาลทรัมป์นะครับออกมาปกป้องสื่อ Big Tech นะครับแต่ว่าในช่วงการหาเสียงการเลือกตั้งปรากฏว่าพวก Big Tech กลับหักหลังทรัมป์ครับ มีการแบนมีการ black out ทรัมป์นะครับสื่อ Big Tech ต่างๆทั้งหลาย ก็เลยทำให้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยู่ข้างนอกมองเข้าไปในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของบริษัท Big Tech ไม่ให้ฝรั่งเศสมาเก็บภาษีบริษัท Big Tech แต่นะครับ ในขณะเดียวกันบริษัท Big Tech เหล่านี้แทนที่จะตอบแทนบุญคุณของทรัมป์แต่กลับหักหลังทรัมป์นะครับไม่ว่าจะ Twitter Facebook นะครับ Instagram YouTube นะครับ สื่อโซเชียลมีเดียเหล่านี้ต่างก็แบนทรัมป์เนื่องจากว่ามองว่าทรัมป์ไม่ยอมรับผลของการเลือกตั้งแล้วก็ทรัมป์เขียน ข่าวสารเรื่องราวนะครับข้อความตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งที่บิดเบือนจากความเป็นจริงนอกจากนี้เองทางสื่อนี้ก็มองว่าเกรงกลัวว่าถ้าหากว่าให้ทรัมป์เนี่ยใช้แพลตฟอร์มของตัวเองทรัมป์อาจจะเขียนข้อความที่ยั่วยุนะครับให้เกิดการใช้กำลังหรือว่าความรุนแรงในหมู่ประชาชนนะครับเพื่อที่จะลุกฮือขึ้นมาจึงมีการ shutdown ทรัมป์ไม่สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ได้ ก็ต้องดูนะครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะสามารถทำเรื่องนี้ได้หรือไม่ฝรั่งเศสเองก็ไม่ได้ทำประเทศเดียวนะครับกำลังมีการผลักดัน ให้สหให้สหภาพยุโรปนะครับมีการออกกฎหมายควบคุม Big Tech นะครับเพื่อว่า Big Tech เนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องจ่ายนะครับนอกจากที่ต้องจ่ายภาษีแล้วนะครับจะเข้าไปควบคุมพฤติกรรมของทางด้าน Big Tech เหล่านี้รวมทั้งการที่ Big Tech เหล่านี้มีการเซ็นเซอร์นะครับข้อความต่างๆทั้งหลายความจริงแล้วนะครับหลังจากที่ทาง Facebook หรือว่า Twitter มีการแบนทรัมป์ผู้นำของยุโรปตกใจกันทั้งนั้นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนายเอมมานูเอลมาครองนะครับประธานาธิบดีของฝรั่งเศส นางแองเกลาเมอร์เคิลนะครับนายกรัฐมนตรีของเยอรมันต่างก็ออกมาแสดงความผิดหวังนะครับรวมทั้งตกตกใจเหมือนกันว่าสื่อ Big Tech เหล่านี้ตอนนี้มีอำนาจมากเกินไปสามารถที่จะปิดปากประธานาธิบดีของตัวเองได้ทีนี้เนื่องจากว่าประชาชนของทุกประเทศนะครับต่างก็ใช้ แพลตฟอร์มของสื่อ Big Tech เหล่านี้ ถ้าสื่อ Big Tech เหล่านี้ เมื่อเซ็นเซอร์ประธานาธิบดีตัวเองได้แล้วก็ถ้าหากว่าไปเซ็นเซอร์ข้อมูลข่าวสารอย่างในประเทศฝรั่งเศสเยอรมันหรือว่าในตลาดสหภาพยุโรปโดยมีวาระแอบแฝงทางด้านการเมืองและจะทำอย่างไรอันนี้เองนี่คือสิ่งที่ทางฝรั่งเศสรู้สึกไม่สบายใจจึงพยายามเรียกร้องให้ทาง อี ยู ต้องมีกฎเกณฑ์ใหม่หรือว่ากฎหมายในการที่จะควบคุมการทำงานของ Big Tech นะครับเพราะว่า Big Tech ตอนนี้มีอำนาจล้นฟ้าเลยทีเดียวนะครับก็ต้องจับตาดูนะครับว่าศึกใหญ่ของ Big Tech จะเป็นอย่างไร ทั้งในออสเตรเลียรวมทั้งในสหภาพยุโรปนะครับถ้าหากว่ามีการจัดการกับบริษัท Big Tech ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการควบคุม เรื่องเรื่องการเซ็นเซอร์เรื่องการคอนเทนต์รวมทั้งเรื่องของรายได้แล้วนะครับก็จะเป็นแบบอย่างนะครับทำให้ประเทศต่างๆทั้งหลายทั่วโลกอื่นๆนะครับดำเนินหรือว่าเจริญรอยตามนะครับ ซึ่ง Big Tech แน่นอนเลยทีเดียวนะครับตอนนี้รู้สึกนะครับกำลังถูกเล่นงานนะครับไม่ใช่ว่าจะสามารถประกอบธุรกิจได้อย่างสบายๆเหมือนอย่างที่ผ่านมาครับสำหรับวันนี้รายการ Insider Talk เวลาหมดลงพอดีนะครับติดตามรายการนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
ด้วยความห่วงใยในสุขภาพอนามัย และให้ความสำคัญในการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทางแบรนด์ เอ ที